ครับสวัสดีครับวันนี้รักสมุนไพรนะครับก็จะพามาชมสมุนไพรว่านนางคำนะครับส่วนว่านนางคำก็จะมีสองชนิด มีนางคำขาวและก็นางคำเหลืองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนางคำเหลืองนะครับ หลังใบก็จะเป็นสีน้ำตาลนี้นะครับ ความสูงก็ประมาณ เมตรห้าสิบนะครับคล้ายๆกับว่านชักมดลูกนะครับส่วนหัวนะครับก็จะมีสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนพฤษภานะครับว่านก็กำลังแตกนะต้องรีบปลูกเดือนนี้นะครับเพราะว่านได้มีสารสำคัญทางยา ว่านต้องปลูกใช้เวลาหกเดือนนะครับถึงจะมีสารสำคัญทางยาแล้วก็สรรพคุณเขาจะดีมากๆนะครับ ส่วนสรรพคุณของว่านนางคำนะครับก็ช่วยแก้คันผดผื่นคันตามร่างกายนะครับใครที่ลุยป่านะหรือว่าไปตัดอ้อยนะครับคันผื่นคันขึ้นตามร่างกายผิวหนังแล้วก็ใช้ว่านนางคำนะครับนำมาตำ พอกทาบริเวณที่คันนะครับก็จะหายคันได้นะครับ ช่วยถอนพิษแก้คันได้ดีมากๆนะครับส่วนไทยว่านนางคำส่วนวันนี้ครับหลักๆเราก็จะพามาชมวิธีการปลูก ว่านนางคำว่านนางคำลักษณะหัวก็จะใหญ่นะครับสีเหลืองเหมือนว่านชักมดลูกนะครับพื้นที่ที่เราปลูกก็ประมาณสามไร่นะฮะ ส่วนวิธีการปลูกนะครับแล้วก็ ชักร่องหรือว่า ใช้รถไถนะครับดึงร่องให้เป็นร่อง กว้างประมาณ เมตรห้าสิบนะครับเพราะว่า เราไม่ให้น้ำขัง ในร่องนะครับเพราะฉะนั้นว่านก็จะตายนะครับแล้วก็จะต้องชักร่องแบบนี้นะครับ เนี่ยความกว้างของร่องก็ประมาณ เมตรห้าสิบนะครับเราก็ปลูกประมาณหนึ่งคืบความกว้างนะครับ ประมาณหนึ่งคืบนะฮะ นะครับแล้วก็ ความยาวก็จะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ส่วนวิธีการปลูกของเราเป็นเกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกนะครับเราไม่ใช้สารเคมีเราใช้ฝุ่นหรือว่าปุ๋ยคอกนะครับ นะ วิธีการปลูกเราก็ขุดเป็นร่องก่อนแล้วก็ฝังขุดฝังให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้ฝุ่นโรยข้างบนนะครับแล้วก็ฟางปิดแบบนี้นะครับเนี่ยใช้ฟางปิด เพื่อไม่ให้หญ้าเกิดนะครับแล้วก็ เวลาแดดร้อนนะครับ ช่วงแดดร้อนก็จะแดดก็จะส่งไปถึงพื้นรากเขาจะกินอาหารได้ตลอดเวลาแล้วหัวก็จะใหญ่นะครับและสารสำคัญทางยาเขาก็จะครบทุกอย่าง ส่วน ใช้ขี้ไก่นะหรือใช้มูลไก่เนี่ยไม่ดีนะครับเพราะมูลไก่เนี่ย เขามีกรดแล้วก็ร้อนทำให้หัวเง่าของว่านเป็นเชื้อราได้นะครับเพราะฉะนั้นการปลูกก็ใช้ มูลสัตว์หรือมูลวัวเนี่ยดีกว่านะครับเนี่ย แต่ถ้าขี้ควายมูลควายนะครับจะดีกว่าขี้วัวนะครับ แต่อันนี้เราใช้ทั้งขี้วัวทั้งขี้ควายผสมกันนะครับทั้งสองอย่างเลยขี้ควายจะมีสีดำนะ นี่ขี้ควายจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับเนี่ย นี่สีดำคือขี้ควายนะครับเนี่ยหักมันจะดำส่วนนี้เราก็จะมีขี้วัวผสมกันนะครับสองอย่างนะครับ ปลูกก็ประมาณสองอาทิตย์นะว่านก็จะโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็เราก็จะกู้ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับเดี๋ยว ถ้าว่านขมิ้นดำหรือว่าขมิ้นชันหรือว่า ขมิ้นอ้อยนะครับถ้าเกิดเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายอีกทีหนึ่งนะส่วนแปลงนี้จะเป็นแปลงของว่านนางคำนะครับ เนี่ยวิธีการปลูกง่ายๆเลยนะครับ ก็ฝังก็ฝังไม่ต้องลึกมากนะครับฝังพอท่วมนะฮะเราขุดให้ดูนะครับ เพราะหัวลักษณะหัวเขาจะแตกหน่อแล้วอย่างนี้เราปลูกเมื่อเมื่อวานนะครับ ให้ชม เอาหาหัวไม่เจอ สงสัยถมผิด เดี๋ยวนะครับ ดูเขาแตกหน่อหรือยังนะครับ สงสัย พอกบแล้วหาไม่เจอนะครับ น่าจะกบหาไม่เจอ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เขาแตกหน่อ นี่ฮะ คืนเดียวเขาจะแตกแบบนี้นะครับเนี่ยคืนเดียวเขาจะแตกหน่อเลยนะครับ นี่ก็คือว่านนางคำสีเหลืองนะครับนี่ฮะ เราใช้หัวที่แก่แล้วนะครับ หรือประมาณหกเดือนนะครับ มาทาผิวใช้สดๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้แห้งนะครับ ใช้สดๆทาได้เลยนะแก้คันคาย นะ แก้ภูมิแพ้แก้แพ้อากาศนะครับ เวลาถูกอากาศอาจจะผดผื่นคัน ถูกอากาศร้อนแล้วมาเจออากาศเย็นก็อาจจะเกิดผดผื่นคันได้แล้วก็สามารถทาได้นะครับ ว่านนางคำนะครับ สวัสดีครับ